สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ SSK Park ทุกคนค่ะ พี่กล้วยนะคะ นางสาววิสุดาแก้วใสค่ะ
ครับพี่ต้อมศรีอุมพรแก้วพวงครับ
พบกับกิจกรรมข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟังรูปแบบใหม่ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ต้องเท้าความก่อนค่ะว่ากิจกรรมนี้จะจัดหน้าลานสานฝันทุกวันอังคารค่ะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือสาระดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับพวกเราจะนำมาฝากทุกคนเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เรามีข่าวสารสาระดีๆ อะไรมาฝากคะพี่ต้อม
ครับสำหรับวันนี้นะครับคงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นั่นก็คือนะครับเรื่องการปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเพื่อป้องกันตัวเองให้ห่างไกลโควิดครับ
ค่ะสำหรับแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สำหรับประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยงนะคะ คำแนะนำนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติสำหรับ บุคคลทั้งประชาชนทั่วไปและก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ได้แก่หญิงตั้งครรภ์เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรคทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ ซึ่งมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนทั่วไปหากมีการติดเชื้อโควิด -19 เพื่อป้องกันตนเองจากการเจ็บป่วย ลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต จึงมีแนวทางในการปฏิบัติเพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 สำหรับประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะยกมา2หัวข้อก็คือ ด้านผู้สูงอายุและก็ บุคคลที่มีโรคประจำตัวค่ะ ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับแนวทางการปฏิบัติสำหรับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่ 1 เกี่ยวกับสถานการณ์นะกลุ่มเสี่ยงของโควิด -19 นะครับที่แพร่ระบาดในชั่วโมงนี้นะครับกลุ่มที่แพร่ระบาดมากและก็เป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับคำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุ อันที่1นะครับก็ล้างมือบ่อยๆนะครับด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารนะครับหรือแม้กระทั่งสัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่นควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าปากจมูกหรือแม้กระทั่งเลือกทานอาหารนะผู้สูงอายุควรรับประทานอาหารต่างหากหรือถ้ามีลักษณะของการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นก็ควรที่จะมีลักษณะของช้อนกลางในการรับประทานอาหารนะครับหากไอจาม ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือกระดาษทิชชู่ หรือใช้ข้อศอกปิดปากจมูก งดออกจากบ้านหรือเข้าไปในบริเวณที่มีคนแออัด หากจะเป็นให้ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหากมีโรคประจำตัว ได้แก่โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคมะเร็ง ควรจัดเตรียมยาสำรองสำหรับรักษาโรคประจำตัวของผู้สูงอายุไว้ ดูแลสภาพจิตใจของตนเองไม่ให้เครียดเกินไป หาวิธีผ่อนคลายความเครียด เช่น การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสุขภาพตัวเอง อย่างเช่น การรำมวยจีนนะฟังเพลง ร้องเพลง ปลูกต้นไม้ หรือแม้กระทั่งการฝึกลมหายใจ การทำบุญตักบาตรเป็นต้น
ค่ะสำหรับคำแนะนำสำหรับผู้ที่อยู่ร่วมกับผู้สูงอายุนะคะหมั่นสังเกตตนเองว่ามีไข้หรืออาการทางเดินหายใจหรือไม่นะคะหากพบว่ามีอาการดังกล่าวก็ควรงดการใกล้ชิดกับผู้สูงอายุค่ะหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้สูงอายุโดยไม่จำเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและหมั่นล้างมือทุกครั้งที่ให้การดูแลค่ะ
สำหรับคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรคระบบทางเดินหายใจ 1นะครับ ให้อยู่ในที่พัก เว้นการคุกคีใกล้ชิดกับบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ดูแล รักษาระยะห่าง อันที่2นะครับ หากต้องออกนอกพื้นที่อาศัยไปในพื้นที่ที่มีคนแออัดให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา งดใช้ของหรือเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น มีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อของสถานพยาบาลที่รักษาเป็นประจำเพื่อปรึกษาปัญหาสุขภาพ ติดต่อสถานพยาบาลที่รักษาเป็นประจำเพื่อรับทราบข้อปฏิบัติ เช่นให้ญาติหรือผู้อื่นไปรับยาแทน ให้ไปรับยาใกล้บ้านหรือให้ย้ายไปตรวจที่สถานพยาบาลอื่น รับประทานยาสม่ำเสมอและหมั่นตรวจสุขภาพตนเอง เช่น วัดความดันโลหิต หรือวัดระดับน้ำตาลในเลือดเองที่บ้าน หากมีอาการป่วยฉุกเฉินให้โทรเรียก 1669 ครับ
ค่ะสำหรับคำแนะนำของญาติผู้ใกล้ชิดและก็ผู้ดูแลนะคะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้การดูแลล้างมือก่อนและหลังให้การดูแลหากมีอาการผิดปกติทางระบบทางเดินหายใจเช่นมีน้ำมูกไอเจ็บคอหรือรู้สึกมีไข้ต้องงดการให้การดูแลหรืออยู่ใกล้ชิดควรมอบหมายให้ผู้อื่นทำหน้าที่แทนและข้อสุดท้ายนะคะทำความสะอาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่ต้องใช้ร่วมกันในบ้านเช่นเครื่องวัดความดันโลหิตด้วยแอลกอฮอล์ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะอุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษ SSK Park ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมควบคุมโรคค่ะ
ครับ แล้วทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับสำหรับผมวันนี้กับน้องกล้วยขอลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ